วันนี้คุณอนุทินตอบกลับคุณภูมิธรรมประเด็นเขากระโดงนะครับบอกว่าก็บอกไว้อยู่แล้วว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมายหากเขาดำเนินการตามกฎหมายได้เขาคงดำเนินการไปแล้วแต่ออกมาสามเดือนไม่เห็นทำอะไรเลยได้แต่พูดพอตัวเองทำไม่ได้ก็มาโทษคนอื่น มาโทษว่าผมเข้ามาแล้วทุกอย่างจะหยุดเรื่องจับยาไปจับโน่นจับนี่ ก็เดินตามผมทีมผมทั้งนั้นที่ตั้งมาอยากเป็นฮีโร่ทางหน้าจอเท่านั้นกล้าไปเหมือนผมหรือเปล่าลงพื้นที่ชายแดนแบบผมเคยไปไหมปากก็เอาแต่พูดไปเรื่องวาทกรรมและบอกด้วยว่าคุณภูมิธรรมอยากเป็นมทหนึ่งมาแต่ไหนแต่ไรแล้วจึงดิสเครดิตตัวเองมาโดยตลอดพอนักข่าวถามถึงความสัมพันธ์กับพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าว่ายังจับมือกันได้อยู่หรือเปล่าคุณอนุทินตอบว่าไม่ใช่รักร้าวหรอกมันแตกหมดแล้วหากเขาแรงมาเราก็แรงกลับมันก็ไม่จบซึ่งที่ผ่านมาเขาทำกับผมขนาดไหน ผมก็ไม่เคยทำอะไรกลับทำงานอย่างเดียวไอ้เรื่องที่จะไปคิดบัญชีเหมือนกับที่เขาทำกับผมไม่มีหรอกครับ ตัวเองต้องทำตามกฎหมายไม่ใช้อำนาจไม่ใช้กลไกต่างๆทางการเมือง มาป้ายสีทำให้เกิดความเสียหายกับคู่แข่งทางการเมืองเหมือนรัฐบาลชุดที่แล้วทำ